กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพ่อๆกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องครับผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่ในนี่นะ
ดูยัดแต่เขาบอกว่าเสือแดงเฮ้ย
โธ่
อีเสอแดง
เสือแดงขึ้นมาเลยเสือแดง
ถ้าเห็นหน้าเห็นหนวดนะพี่น้อง
มาสองคนนี้
สวัสดีพี่น้อง
คือว่าเห็นนอนสลบอ่างลางตอนนี้ <laughs> สินบ่แก่เลย
สลบ
เห็นได้เสร็จแหละ อยากให้ได้เพดานงามเลยไม่เห็นพี่น้องเอ้ยมือสิไปงานเลยเนี่ย
เออ
โหดโพ
บ่ว่าเฮ็ดมือเดียวแล้วนี่
มือเดียวแล้ว
โหคือเร่งด่วนแท้
ห้องว่ายายจื้นหรือพ่อยายจ่อยบ่นี่
ไปงานแต่เด็ก
จักสิห้องไผพี่น้องเอ้ย
ห้องพยายจื้นก็ไปยายจอยเพื่อนที่อยู่ห้องใหม่
ป้า แมน เพิ่นสิอยู่ห้องใหม่ว่าซั่น เออหลังคาแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลังคาแบบนี้เนาะ ใส่หลังคาเหล็กเลย เพิ่นจอดเหล็กใส่
ใส่หลังคาเล็กบ่
เล็กโค้งเล็กเลย
โครงเหล็ก <laughs> อิ้วโครงเหล็กว่าซั่น
เขาเอิ้นโค้งซีไลน์
เออโครงซีลายบ่
แม่นๆ
พอน้องไอคิวมาติดเพดานพี่น้องเอ้ย
เลี้ยง
ซื้อมาแล้วเพดานน่ะ เออ ไผสิมาส่ง ห้านแม่ทาบุ้มบ่
บ่ซื้อมา
ห้านอีกห้านหนึ่งบ่ ห้านเฮียคง
มันสิอยู่อยู่บ่ไปเฮ็ดนั่นน่ะ
บ่ว่าบ่ฮอดปีแล้วครูลงมาบ่ได้เด้อ
ว่าพายังมาครูมาให้สอง
<laughs> สินำสร้างมาเฮ็ดฟรีแล้วบัดนี้นะ <laughs> เออ เอาดีๆได้ดีๆได้ เสียสร้างบ่ได้ได้ ติดเพดานพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็แล้วว่าซั่น
มาสิมาไว้แท้เฮ็ดยังไงสิโลก
เฮ้ยเอามีดทำมาให้เพิ่นเจียให้เลยได้อเฮ้ยมีดถ้ามันบ่เข้า
น้องนัดต้องบอกยายจอยก็ไม่ยายจืดมาแล้วนี่มันเฮ็ดมือเดียวแล้วนี่
<laughs> เพิ่นมืออาชีพเนาะเพิ่นเคยเฮ็ดเฮ้ย ทนทานบ่ทนทานก็สร้างกัน
โอ้ยสร้าง
ใกล้ตัวอยู่นะเดี๋ยวนี้ เธอหน้ามันคุก็ให้เฮ็ดฟรีเออ
เนี่ย
เออสิยากไปซังเด้
ขึ้นเนี่ย
อู้ยโทรปึบแล้วแหละมาเดี๋ยวนี้จะมาเฮ็ดได้ไหนบ่
มันโจดลงเด้อกำลังนอนกับผักกำลังนอนแสบๆขนาดโดน
อ๋อลักชวีกันบ่ เมื่อวานกันบ่
มายิ้มมายิ้มลา คิวจ้า
อ่า <laughs> รับประกันแน่นอนเพิ่นน่ะ
รับประกันเลยกำลังวันจะแซ่บไอ้คนนี่ ว่าโยนลงมาไปเราปวดพ้น
<laughs> เออแบบว่าติดใส่ติดใส่แล้วบ่ ก็ได้ว่าบ่ได้จ่อนอดใส่บ่
มันมีแนวแนวนี้
เออแนวนั้นบ่
แนวว่า
เฮ็ดงามๆเจ็บๆได้
จะมากินข้าวมือเดียวแล้ว
<laughs>
แล้วก็สามห้องมือเดียว
พี่น้องสงสัยบ้านน้องนัดสิมีงานเด้อพี่น้องเด้อสงสัยสิมีข่าวดีแน่ๆเลยเอ้อ เฮ็ดห้องไว้ต้อนรับเลยสงสัยสิมีข่าวดีแน่ๆเลย สิได้แต่งงานให้แม่ใหญ่จื้นกับพ่อใหญ่จ่อยใหม่เลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่โรงเรียนบ่ กิกกี้แก้มบุ๋ม
สบายดีป่ะ มีหรือว่าเอาเพิ่ม
มียังจน
แต่เมียไม่มา เมียมีแต่เมียไม่มาเหรอ
<laughs>
เอาลิงเอาวัวนี่แหละเนาะหยอกป้า
บ่ได้ไปอีกบ่ดอนที่ไปปีกายเนี่ย
ฮะ
ดอนไปลิดน่ะเด้อยู่กลางคลองน่ะ
ป่าคุณ
บ่ เขาสิเจาะอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ไฟแตกจะเพิ่นตกใจ จะเพิ่นตื่นตกใจไฟแตก
<laughs>
สร้างไล่สร้างไล่สร้างไล่พากันตกใจกระถึก
เอายังสิมีเรื่องมาเลยยายจะเป็นเอากันได้ทำร้อยเรื่องพี่น้องเอ้ยเรื่องยังกะยาอยู่ในใจนี่เหี่ยวจะเหี่ยวจีจะเหี่ยว
ทำไปหมดบ่
ตัดตอนนึงได้300
ไม่ได้
ที่เช้าเลย
นี่ทำเลยช่องนั้น
ใหม่เนาะมันบ่อยากมาเห็นว่าเขาตัวสร้างนี่เนาะ
ใส่แว่นตาเอาแล้วแว่นตาก็มีทั้งเฮือนนี่น่ะ เออ
เอาแว่นตามา
แว่นตาพ่อใหญ่ได้น่ะ
พี่จ้ะพิเศษ พิเศษเอง
พิเศษแห้งกะซั่น
นี่แก อันทึ่นน่ะเพิ่นซื้อเอง เขาเฮ็ดให้พี่เฮาแบบค่าแฮง
คือสิดีแท้วะ เออ
ฮะ
โอ้นั่นนี่พี่ก็อยากให้เฮ็ดให้เบิดเฮือนเด้เนาะ
เห็นไว้เนาะ เรื่องมาเช้าแล้วภาษาหมอมันบอก
แล้วโค้งแล้วผู้ชัก
บ่ ปัดลมสิใส่เลยบ่นี่
เส้นพม่าได้จ้า
โอ้ปัดลมก็สิใส่เลยบ่นี่หรือว่าแนวใด
บ่แล้วบ่ได้จังซั่นล่ะ
เออแล้วจังใส่น้ำลัง
สายไฟซื้อมาแล้ว
เอาสายไฟก็ซื้อมา
ได้ซื้อแล้วดอกสายดอกไฟซื้อมาแล้ว
เออ
มันสายไฟกับกระดาษมันซื้อ
ตั้งแต่นี่
ก็รอรุ่นรอส้ม
ยังบ่มีใส่
เด้อว่ามีอย่างที่ก็เป็นเจอแต่งงานกันใหม่รุ่นได้พี่น้อง
<laughs> สงสัยสิมีข่าวดีแน่ๆเลยพี่น้องเอ้ยข่าวยังกันรุ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
รอรุ่นข่าวดีพี่น้อง
ข่าวดีสิลงมานอนตารางนี่แหละพี่น้องจ้า
ไปวะสิลงนอนของใหม่วะ
สงสัยแม่ใหญ่จื้นเด้อเราขี้ข้านขึ้นเฮือนเราสิลงมานอนตาราง
เออแม่จืดแล้วนี่
ห้องนี่ก็คือห้องพิเศษเนาะ
กับ
แน่เบิ่งกับห้องพิเศษเลยพี่น้อง
กับพิเศษแน่ได้ค่ะวงกบกระแตกไปเลย <laughs> พอน้องไอคิวมาติดเพดานพี่น้องเอ้ย
เรียนรวดเลยบอก
โอ้เพิ่นจองลงมาแต่ข้างเทิงพี่น้อง ติดจองลงมา ข้างนี้ก็เออ
แบกแต่บ้านเลย
ฮะ
แบกมาแต่บ้านพุ่น
เอามาแต่บ้านนาป่งพู
ซื้อแต่บ้านน้ำโป่ง
ป้าคือเอามาไกลแท้
ซื้อแล้วก็แบกมาเลย แล้วมันมีอย่างเสียเวลาดิ
เออ
ซื้อมาบ่มีผมสิได้ไปซื้อคนอื่นเสียเวลาเลยซื้อแบกมาเลย ซื้อแบกไปเลยบ่ทราบ
ซื้อแบกมาแต่น้องบัวถา ถ้าเบิ่งบัตรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งบัตรแล้ว
เออมันแล้วเด้อเป็นอะไรกัน
แม่ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิมืดเนาะ โอ้ใส่น็อตข้างในเนาะทางนี้เนาะ
ไป
น็อตบอลหรือว่าเล็กตะปูอันนี้
ใส่
เด้อนี่เป็นน็อตเป็นน็อตนี่นะ
ใส่นะ
เออ
นะ
แม่น
น็อต
เออ
ทบเนาะ
มาแต่เช้าบ่หรือว่าแนวใด
โอ้มาหนึ่งบ่ายโมง
เออนี่คือมาค่ำแต่ซะ
ขึ้นโค้งชั่วโมงหนึง
ดานเขาเจ้ายังบ่ได้มาส่งให้เนาะ นกสิบ่บินมาเฮ็ดเฮือนสนั่นบ่นี่
บุกยังดอก บ่เป็นหยัง
เอาเพดานแบบใดแบบในเฮือนน่ะบ่หรือว่าใด
ฮะ
เพดานแบบในเฮือนหรือว่าใด
แบบในห้องเขาน่ะ ห้องนอนน่ะ
แบบในห้องแบบใด
มันเรียบดิ
แบบเป็น เรียบเลยน่ะบ่
เออ
แบบในนอกน่ะแต่ว่า
บ่ในห้องนอนน่ะมันเรียบเลยดิ เป็นคุ้มมันเลยดิเนาะ
เอออยู่นอกน่ะเป็นคุ้มบ่
อืมเป็นคุ้ม
เออ
เอาไปเป็นคุ้มบ่
หมอก็แบบงามๆหั้นแหละ
โอ้ โอ้แบบเป็นคุ้มบ่โอ้มัน
<laughs>
โอ้บ่แล้วง่ายเฮิงพุ่นน่ะ ใช้เวลาดิ
แบบไร้สะทนทาน
แล้วได้กระทนสำคัญหมด
เออเนี่ยมันคือมีตัวยากตัวง่ายซะเลย
แต่ว่างามบ่งาม มันทางเดียวมันก็ง่าย
ถ้าเบิ่งตอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นยังมัดเหล็กมัดหยังอยู่เนาะ เพิ่นยังใส่แบบ เอิ้นว่าหยังเกาะ
อันนี้สีลาย
เออสีลาย
แผ่นมันน่ะเขาเอิ้นยิบซ้ำ
ยิบซ้ำสีลายโอ้ยบ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้แบบงามผัดมันสิบ่ทันติ
เพิ่นมาเฮ็ดเพดานให้ <laughs> ก็เลยเฮ็ดแบบขี้ร้ายว่าติ
มันกีฬากับงามคนละแบบ มาดูสวัสดิ์มันเป็นแบบ มันงามมันงาม
ยังบ่เมื่อบ่มานั่งหัวอยู่นี่ ฮะ
ยัง
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยไปกับพี่บ้าแม่เอ้ยมื้อนี้ หอหอบ ไปกับพี่บ้ายังว่าหอหอบจัง
ไปแล้วก็พี่บ้าก็เป็นบ้าเบิ้นหมู่หันแหล้วเนาะกันไปทำการเบิ้นหมู่กันนะ
<laughs> ไปบ้านหนึ่งไปถามบ้านหนึ่ง ตั้งใจไปวัดบ้านนาจิก ไปหายาพ่อบ้านโพนสมพงษ์ ไปยังบ่พ่ออีกย่านว่าบ่แน่ใจนะ ไปถามหาให้ ชาวบ้านเขาเจ้าพาลงไปหายาพ่ออีก อุ้ย มาแล้วถามไปถามมาพาบ้านโพนสมพงษ์ตั้งใจว่าสิไปบ้านนาจิก ไปตาหัว เฮ็ดหยังแม่นั่นน่ะ เออเห็นอดีต เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายด
ต้องแม่น้องแก้มบุ๋มีนำเนี่ยเด้อพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเนาะ
แม
สบายดี
น